เฮ้ยเฮ้ยใครวะ เฮ้ย โอ้ย พ่อแม่ที่ไหนปล่อยเด็กมาเล่นพิเรนแบบนี้เนี่ย
คิดเหรอว่าจะจับฉันได้ง่ายๆ
นี่ใช่ไหมที่มีคลิปหลักฐานของเราสองคนอะ
เฮ้ย ตั้มคุยกับใครอ่ะไม่เคยเห็นหน้าเลย
นี่คุณแน่ใจนะครับ ว่าจะให้ผมเนี่ยตามสืบคู่หมั้นของคุณน่ะ บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดจากแฟนเก่าขี้อิจฉาก็ได้นะครับเขาคงไม่อยากให้พวกคุณนะแต่งงานกันนะ
ถึงจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดยังไงก็ตามนะครับ ผมก็อยากให้มันเคลียร์ชัดเจนไปเลย ผมจะได้รู้ว่า คนที่ผมเลือกมาเป็นคู่หมั้นเนี่ย ไม่คิดทรยศ นี่ก็ใกล้วันแต่งแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณเบย์ช่วยเร่งมือนิดนึงนะครับ ผมไม่อยากคาใจไปตลอด
ได้เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ครับ
งั้นผมขอตัวนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ ถึงกับจ้างนักสืบมาตามสืบเราเลยเหรอเนี่ย
เอ้ามิว ทำอะไรตรงนี้อ่ะมีอะไรเปล่า
อ๋อคือคือว่าฉันจะมาบอกคุณนะคะว่าที่ร้านเขาโทรมาบอกว่าให้ฉันเข้าไปลองชุดพรุ่งนี้อะค่ะ
อืมพรุ่งนี้ใช่ไหม โอเคครับ
ค่ะ เอ่อตั้มคะ ผู้ชายคนเมื่อกี้ใครเหรอคะทำไมฉันไม่เห็นรู้จักเลยอะค่ะ
อ๋อคนเมื่อกี้เหรอ ลูกน้องเก่าผมเองพอดีเขาผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมาทักทาย มีอะไรหรือเปล่า
ลูกน้องเก่าเหรอคะ ถ้างั้นเนี่ยคุณก็ชวนเขามางานแต่งเราเลยสิคะ
อ๋อผมชวนแล้วล่ะครับ เมื่อเดี๋ยวคุณมีอะไรไหมครับพอดีเดี๋ยวผมจะเข้าออฟฟิศแล้วไปเซ็นเอกสารหน่อย
เอ่อ ไม่มีค่ะ
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ขับรถดีๆนะคะ ทำไงดีวะเราถ้าเกิดว่าถูกจับได้เนี่ยมีหวังงานแต่งล่มแน่ๆเลยอะโอ๊ย โอ๊ยทำไงดีวะ พี่ฝัน พี่ฝันว่าฉันใส่ชุดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้โห น้องสาวใครเนี่ย ทำไมสวยเวอร์วังอลังการขนาดนี้เนี่ย
ขอบคุณนะคะพี่ฝันที่อุตส่าห์ตัดชุดนี้ให้หนูอะ
ก็เราเหลือกันแค่สองคนพี่น้อง ถ้าพี่ไม่เปย์น้องสาวสุดที่รัก พี่จะไปเปย์ใครล่ะ จริงไหม เออ ต้อม แล้วเรื่อง organize ที่พี่แนะนำไปเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยครับพี่ฝัน เดี๋ยวขอรับสายสักครู่นะครับพอดีมีงานด่วน
อะไรของเขาก็ไม่รู้ งานที่บริษัทจะให้ลูกน้องจัดการก็ไม่ได้หรือไง ยังจะมีอะไรสำคัญไปกว่างานแต่งอีกเหรอ ว่าไหมบิว
โอ๊ย พี่ อุ๊ยข้าศึกมา ยังไงฉันขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ พี่พี่กินก่อนได้เลย โอ๊ย
นี่ก็อีกคนนึง จะปวดปุบปับอะไรขนาดนี้เนี่ย
ฮัลโหล ปรับไฟล์ภาพในคลิปให้ชัดได้แล้วใช่ไหม ดีมาก ถ้างั้นเดี๋ยวนายไปรอฉันอยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ข้างสวนนะ เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวฉันตามไป โอเค
เมื่อกี้เขาพูดว่าคลิปอะไรนะ ไปแอบถ่ายตอนไหนอะเฮ้ย หรือว่าจะเป็นตอนนั้น เฮ้ยไงดีวะ
ผมว่าเราเลิกทำแบบนี้กันดีกว่า ผมอะเบื่อที่จะหลบหลบซ่อนๆแล้ว
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะคะ คุณไม่รักฉันแล้วหรอ
รักสิ แต่ว่าคุณน่ะกำลังจะแต่งงานแล้วนะ อีกอย่างอ่ะ ผมอ่ะก็ไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นโลกใบที่สองของคุณด้วย ยังไงอ่ะวันหนึ่งเขาก็ต้องรู้เรื่องของเราอยู่ดี
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คู่หมั้นของฉันเนี่ยมันบ้างานจะตาย มันอะไม่ระแคะระคายเรื่องของเราแน่นอนค่ะ
แต่ว่า
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ ฉันรับรองนะคะ มันไม่มีวันรู้เรื่องของเราแน่นอน คิดเหรอ ว่าจ้างนักสืบมาเนี่ยแล้วจะจับคนอย่างฉันได้
ผมว่าเราไปหาอะไรฉลองกินอร่อยๆกันดีกว่า
หายไปไหนของเขาเนี่ยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย
ตั้มไปไหนอะบิวป่านนี้ยังไม่มาพิธีก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เนี่ยฉันโทรหาก็ไม่รับสักสายเลย
หรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุ โทรหาเพื่อนตั้มสิ คนที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวอะ เผื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออได้พี่โอ้ย เนี่ย โอ้ย
นี่รออะไรกันอยู่เหรอครับ
เฮ้ย นี่คุณหายไปไหนมาเนี่ย เออช่างเถอะรีบไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยใกล้เวลาพิธีแล้ว
ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยครับชุดนี้ก็สบายดีออก
นี่ไม่ใช่เวลามากวนประสาทนะ
ตั้ม พี่ว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็ไปคุยกันหลังพิธีเสร็จดีกว่าไหม ตอนนี้ตั้มอะไปเปลี่ยนชุดเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันเลิกการแต่งเอา
ใครบอกว่าผมจะแต่งงานกับน้องสาวพี่ครับ
ฮะ ว่าไงนะคะ
อ้าวตั้มทำไมพูดจาไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้อ่ะ ถ้าไม่คิดจะแต่งงานทำไมไม่บอกกันตั้งแต่เนิ่นๆมาบอกอะไรกันตอนนี้ การแต่งงานไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
ตั้มคะ ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้อ่ะคุณไม่รักฉันแล้วเหรอ
รักสิครับ รักมากด้วย ผมถึงอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณไง แล้วคุณน่ะ เคยรักผมบ้างหรือเปล่าบิว
รักสิคะถ้าฉันไม่รักคุณอ่ะฉันจะแต่งงานกับคุณทำไม
รักเหรอ ถ้าคุณรักผมเนี่ย ทำไมคุณถึงกล้ามีโลกอีกใบอะ ฮะ
หุบปากหน้านอกของแกไปเลยนะกล้าดียังไงมาหาว่าน้องฉันมีชู้ นายนั่นแหละที่ไม่รู้จักโตตอนมาสู่ขอก็สัญญาซะดิบดีว่าจะดูแลน้องสาวฉัน พอไม่อยากแต่งก็หาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีกันแบบนี้เหรอไปใส่กระโปรงซะไป
นี่ถ้าพี่คิดว่าผมโกหกเพราะไม่อยากแต่งงาน งั้นเชิญดูนี่ให้เต็มตาครับ
แค่เนี้ยตั้มก็จะไม่มีวันรู้แล้วว่าฉันเนี่ยนอกใจแล้วเรื่องระหว่างเราสองคนก็จะเป็นความลับต่อไป
อืมคุณนี่โคตรเก่งเลยสุดยอด
ต่อให้มันจะฉลาดหลักแหลมแค่ไหนเนี่ยก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันคนอย่างฉันหรอก
ถ้าแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ผมมีคลิปให้พวกคุณดูอีก รับรองว่าแซ่บถึงใจแน่
นี่แกมีชู้จริงๆเหรอบิว ทำไมแกเป็นคนแบบนี้ ฉันอุตส่าห์เตรียมงานทุกอย่างให้แก แกกลับตอบแทนฉันแบบนี้เหรอฮะ
พี่ฝันฉัน ฉันขอโทษจ้ะพี่
ขอโทษตอนนี้แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา ก่อนจะทำอ่ะทำไมไม่รู้จะคิด
มองอะไรกินอิ่มแล้วเนี่ยก็กลับบ้านไป ไปสิ แก เพราะแกคนเดียวเลย
หยุดนะบิว ถ้าคุณกล้าแตะต้องญาติผมนะ ผมไม่เอาคุณไว้แน่
ฮะ ญาติเหรอ มันไม่ใช่นักสืบที่คุณจ้างมาตามฉันเหรอ
เบเนี่ย เป็นลูกพี่ลูกน้องผมเองครับ ทั้งหมดที่คุณเห็นแล้วก็ได้ยิน ผมเป็นคนจัดฉากเองทั้งหมด เพื่อให้คุณยอมรับด้วยตัวเองว่าคุณมีโลกสองใบ
เป็นไงบ้างครับ ผมเนี่ยพอจะมีแววเป็นนักแสดงได้บ้างไหมครับ
ทีนี้พี่คงเข้าใจแล้วนะครับ ว่าทำไมผมถึงแต่งงานกับน้องสาวพี่ไม่ได้ งั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ
พี่ตั้ม พี่ฝันฉันฉันจะทำยังไงดีอะพี่
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ ฉันไม่มีน้องอย่างแก
พี่ฝัน พี่ฝันโอ๊ย มันต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ